ผู้เฒ่า
สองตัวนะ FC ใหญ่นะตัวนี้สองตัวใหญ่ครับผม
เพิ่งเริ่มต้น
ของเราสุดยอดนะตัวนี้ FC ไหม สุดยอดอ่ะ ดู EP 2ต่อเลยนะครับผมหาปลาไหลกันสดๆเลยครับ
ทำอีกซ้ำหน่อยนึง
ต้มปลาไหล สุดยอดนะ FC ตัวนี้นะ ยอด กำลังยามนะ FC นี่ได้อีกหนึ่ง E อีกหนึ่งแต้มครับผมคืนนี้สุดยอดมานะนะครับผม สดๆเลยนะฮะคืนนี้ให้ออกใหญ่ครับผม
ตัวนะ มันไม่ใช่ล่างแรกเอานี่ไปใส่ด้วยอ่ะใส่ล่างสุดท้าย
หมานอยู่นะวันนี้ โอ้มันตัวใหญ่อยู่นะ
นี่ไปใส่ล่างที่สาม
ใหญ่ตัวนี้
โอ้โห
ตัวใหญ่ใช้ได้ตัวนี้โอ้โห ครึ่งกิโลนะ FC ตัวนี้
ข้างทางนั้นโล